อยู่กับเล อยู่กับป่า อยู่กับธรรมชาตินานาแล้วบายใจ อยู่ในเมือง มันวุ่นวายจะไปทางไหนก็มีแต่ตึกสูงสูงมาปูปลา ใจ กำไรตามตัว อยู่กับความพอเพียงแรกเพียงพอ อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้
บรรยากาศเปิดน้ำทุเรียนเข้าครับ
มันบายใจ สุขใจของบ้านเรา
ส่วนพิธี นี่ครับทุเรียนมูซันคิงกับ ทุเรียน หมอนทอง